นะครับมาดูคลิปที่2นะครับเจ้าแลมบ้าเสรีไทยนะครับ เซตแรกก็เชือดประพาสไปแล้วนะครับขู่ทั้งเกมนะครับคู่ต่อสู้เล่นไม่ได้เลยนะครับ ประพาสขอแก้มือนะครับเซตที่2เอานะครับจังหวะยกลูกนี้เอาประพาสนะครับไปแล้วครับ
สู้กันไม่ได้แล้วยอมเสียดีกว่าพี่ไม่ต้องเหนื่อยก็แค่นั้นแหละคนรอกินเยอะแยะแต่ก็ ก็ยอมแพ้เจอกับพี่บ้างก็พอแล้วแต่ก็
สกอร์ครับตอนนี้3-1นะครับ แลมบ้าบอกว่าจะไม่เตะกับคนไทยแล้วชอบหักเหลี่ยม
ครับเหลี่ยมแข็งอ่านเหลี่ยมมาข้ามรับได้หมดข้ามแต่ขาแปรอย่างเงี้ยตัดอาวุธหัวหนักออกไปแล้วก็จะไปสู้กันได้ไงแต่ก็แค่นั้นแหละยอมแค่โจห้าคนเดียวแค่นั้นแหละแต่ก็
ไปหาเตะกับเมียนมายังดีกว่าเนาะ
เมียนมานี่กินมาละพันสองพันสบายไม่แข็งเหลี่ยมด้วย3-1เตะทั้งวัน
แลมบ้าบอกนะครับฝากถึงคนไทยนะครับอย่ามาเตะกับแลมบ้านะ เล่นยากเหลือเกินหักเหลี่ยมตัดอาวุธหลักหัวก็คือเล่นไม่ได้แล้วแลมบ้าบอกนะครับพื้นไม่มีไงครับ <laughs> แลมบ้าบอกว่าพื้นไม่มีตัดหัวผมก็ตายแล้วแลมบ้าบอกครับตัดหน้าขวาแล้วครับเสิร์ฟไปพูดไปครับนี่ครับ สกอร์ครับตัวนี้เท่าไหร่
4-0ครับ
4-0ครับเซตที่2
ก็ซ้ายสุดขวาสุด
นะ สายอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ5-0ครับโอ้โห
ดูไว้ว่าจะบ้าเอาจริงไม่เอาจริงแค่นั้นแหละแต่ก็
ลูกเสิร์ฟเอสสุดยอดมากครับ
ดึงให้ทีมงานเล่น7-8-1 รอครั้ง5-1ไปกินสบายแต่ก็นั่นแหละ
ไปนะครับ จังหวะการทำของแลมบ้านี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนะพูดอย่างเดียวคู่ต่อสู้ก็ไปหมดแล้วครับ
พูดเก่งกว่าเทพโยอีก
แต่ว่าลูกขู่ลูกขู่ครับ
พูดเก่งกว่าเทพโยอีก
นี่หน้าขวาเอ้าลูกนี้เส้นไหนครับเนี่ยเส้นไหนเส้นไหนเส้นไหนเนี่ยอย่าเลยเส้นนะ
ว่าเทพโยพูดเก่งพูดเก่งกว่า
แลมบ้าเสรีไทยเขาห้ามเลยเส้นนะครับมวยใหญ่ครับ ตัดหน้าขวานะครับโดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นไปหัวหน้าขวาแน่นอนครับนี่ครับหัวนี่เข้าเห็นมาได้หัวแต่ว่ามันตีไปหนาเดียว
ก็ คนละเวท
คนละเวท
เสมอเตะสามไม่มีแค่นั้นแหละ
อันนี้นี่เซต2ใช่ไหมเนี่ย
นี่เตะสองกินสองเตะอะไรมากแค่นั้นแหละ เอาค่าตัวใช้จ่ายก่อนวันนี้400 บาทไทยแค่นั้นแหละ วิ่งรถยังไม่ได้เลยวันนี้50 บาทเองวิ่งรถ
<laughs> นี่เหตุผลดีมากเลย
ออกอาวุธเองแต่ก็เล่นขานอกโดนไป1,100 หวาน
เล่นขานอกมีแต่เสียกับเสียนะครับ ต้องออกแรงหน่อยนะครับ5-0ครับมาครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ประพาสปาดนะฮะตอนที่เนี่ยประพาสตอนนี้ยังไม่ได้แต้มเลยครับ ไม่เข้าเส้นเอา1,000นะฮะแลมบ้าบอกนะฮะเอ้ยประพาสบอกว่าถ้าแลมบ้าไม่เข้าเส้น เซตที่3ขอเตะ1,000ขึ้นนะฮะ แลมบ้านี่ก็ เข้าเหลี่ยมแลมบ้าหรือเปล่านะครับเหลี่ยมนี้ครับยกขึ้นมาตีหัวนะครับนี่ครับ โอ้โห ถ้าตัดหัวออกนี้ครับตายครับ
ตายครับไม่มีครับเกิดก็ไม่เหลือครับ
สู้ใครไม่ได้เลย
จับแต่รองเท้าเปล่าแค่นั้นแหละครับ
5-0นะครับ ประภาสนะครับเล่นไม่ออกเลยประภาสนะฮะ ประภาสบอกว่าถ้าแลมบ้าไม่พูดนี้ครับเพิ่มให้อีก500นะฮะ5-0ครับ หน้าขวานะครับ ยกขึ้นมานะครับหมุนไปไหนครับ โอ้หัวเบี้ยวนะลูกนี้เห็นหมดเลยนะครับแลมบ้าน่าจะเกี่ยวได้ครับ เขาจะไม่เตะกับคนไทยเลยนะพี่แจ้ คนไทยชอบหักเหลี่ยมเขาบอก <laughs> นะขวาลูกนี้ออกครับ
เผยเยอะครับเผยเยอะครับประการนี้ครับ ต่อต้องเลยครับ
5-0นะครับ ลูกเสิร์ฟแล้วหน้าซ้ายนะฮะ จะยกขึ้นมาตีหัวนะครับไม่ผ่านนะครับ แลมบ้ายกขึ้นมานี่ครับนี่ครับเอาโดนเกี่ยวอีกครับ เอา ยังอยู่ครับ เอาเกือบตายครับ โอ้โหใช้แรงเยอะนะครับวันนี้ <laughs> ใช้แรง
ต้องออกเต็มครับ
ใช้แรงพูดเยอะเลยวันนี้
โอ้โหติด5-6 เมตรแล้วมันได้ต้องออกเต็ม
อ๋อเกมเกี่ยวก็มีเหมือนกันนะครับแลมบ้านะครับ อย่าคิดว่าไม่มีพื้นนะครับ กล้าต่อไก่แจ้ไม่5 แต้มเนี่ย
ถ้าลงมาไปครับ พออะไรก็
ไปแล้วครับ ยกขึ้นมาครับ โอ้ลูกนี้ฮะแลมบ้านึกว่าลูกออกนะครับ นึกว่าออก0-6ครับ ตัดหน้าขวา ยกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวครับ เป็น เอาหยอดเจอเข่านะครับนี่ครับ เสียไหมแลมบ้าถามนะรับไม่ได้ครับ1-6นะครับเซตที่2นะครับ เซตแรกนี่ก็ไปไม่เป็นแล้วครับแลมบ้าขู่ทั้งสนามนะครับทั้งเกมนะฮะ เสียสมาธิหมดนะครับนี่ครับ ลูกถีบก็มีครับ เอาเจอซันแบ็คครับ อุตส่าห์กระโดดถีบ เจ้าแลมบ้าเสรีไทยนะครับสายฮานะครับ แต่คู่ต่อสู้นี้ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับไม่เคยเข้าสนามนี่ก็โดนแกขู่ทั้งเกมนะครับเล่นไม่ได้ นะฮะ นี่พี่หมายนะฮะพี่หมายนี่ก็เวทเดียวกับประภาสนะครับ พี่หมายก็ไม่ยอมลงสนามนะครับพี่หมายบอกว่าไม่เตะกับแลมบ้านะครับต่อให้เตะชนะ ขี่แลมบ้าก็ไม่เตะนะครับกลัวเสียมวยนะฮะ นี่ครับแลมบ้าซื้อน้ำให้ก่อนเลยแลมบ้าบอกว่าได้เสีย แพ้ชนะกับพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับแต่ที่แน่ๆพี่โดนแน่ละ1,000นะครับ2 เซตนะครับ ให้น้ำไปขวดหนึ่งถือว่ามีน้ำใจนะครับแลมบ้า นะครับตอนนี้สกอร์1-6นะครับ2-6นะครับโทษทีครับ2-6เซตที่2ครับ2-6ครับ เปิดทีเดียวครับแลมบ้าลากขึ้นไปหัวนะครับหน้าขวานี่ครับ โอ้หัวแรงมากครับ ไม่ธรรมดานะครับเจ้าแลมบ้านะฮะ เวทใหญ่นะครับแลมบ้าเวทใหญ่ครับ
ดูนะครับลูกนี้ผมจะเสิร์ฟ3 มิติเทพโยแค่นั้นแหละแต่ก็
นะครับเขาจะเสิร์ฟ3 มิติ
ออก 100%แล้วลูกนี้
นะครับรีบเร่งเกมรีบปิดเกมใช่ไหมเสียเวลาไปกินที่อื่นนะ
ได้แต้มแน่นอนครับ
เสียเวลาไปกินที่อื่นนะครับรีบเกมไปแลมบ้านะฮะหน้าซ้ายประพาสนะครับลากขึ้นมา โอ้ลูกหยอดนะครับลูกนี้ฮะ
รู้แล้วอยากกินก็มาเลยครับแต่
2-6ครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา เอาประพาสเกี่ยวได้ครับยกขึ้นมายังไงครับ หัวเบี้ยวนะครับลูกนี้ครับนะครับต้องให้นะครับ สกอร์ก็ตอนนี้เป็น3-6นะครับแลมบ้าก็นำห่างนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับ3-6ครับ เปิดทีเดียวครับยกขึ้นมาตีหัวหน้าขวานี่ครับ ผมชอบสไตล์การหักเหลี่ยมหัวนี่แหละครับ ตีหักเหลี่ยมนะครับโอ้โห ถ้าเจอคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ถนัดเกมรับหัวนี่ครับก็ไปแล้วนะครับ สู้ไม่ได้ครับ นี่ครับหน้าขวาอีกแล้วนะครับประภาสไปไหนครับเอา โอ้ลูกเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟง่ายมากครับตะก็แต่ลูกมันใต้หนีขาครับรับยากหน่อย
แลมบ้าบอกนะดูเหมือนง่ายนะครับลูกเสิร์ฟ แต่ว่าลงไปรับให้หน่อยแลมบ้าบอกนะฮะ จะเสิร์ฟให้รับนะครับ <laughs> คุยดีมากนะฮะนี่ครับหน้าขวาอีกแล้วครับ ประภาสลากขึ้นมา ออกนะครับ8-5เอา8-2ครับ8-3ครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ โยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้นะครับน่าจะรับแปรซ้ายครับ แปรขวานี่ก็ลำบากเลยครับ <laughs> รับแปรซ้ายไม่ได้ครับ 3-8นะครับประภาสได้เสิร์ฟ เปิดหัวทีเดียวครับยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับทันหรือเปล่าครับ เอายังอยู่ครับ ออกอีกประภาสครับ
ก็มันข่มกันอยู่ครับตะกร้อคนละเวทตะกร้อมันข่มเวทกันอยู่
ข่มเวทกันอยู่ครับ
ก็สมัยแต่ก่อนนะครับแลมบ้าต่อให้10 แต้มเสิร์ฟหัวอย่างเดียว
ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
อ๋อตอนนี้แสดงว่าจะปีนเวทมาใส่แลมบ้าใช่ไหมเนี่ย หน้าซ้ายครับ ยกขึ้นมา โอ้หัวเบี้ยวครับ สมัยก่อนแลมบ้าต่อ10 แต้มแลมบ้าบอกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าใครเกิดก่อนใครนะครับแต่ที่แน่ๆนะประภาสจะ50แล้วนะครับ แลมบ้านี่ก็40นิดๆนะครับ40ต้นๆนะครับ ออกนะครับลูกนี้ครับ นะครับสกอร์ตอนนี้ห่างนะครับเซตที่2นะครับเซตแรกนี้ ประภาสนะครับ นำไป5-4อยู่ที่5 แต้มเลยนะครับ เจอลูกขู่ของแลมบ้านะครับ ก็หลุดยาวเลยครับ9แล้ว8-3นะครับ หน้าซ้ายนะครับ ประภาสลักขึ้นมาที่หัว ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ฮะแลมบ้าเอาอีกแล้วนะครับ นี่ครับของจริงครับ เหลือ3 แต้มเท่านั้นเองนะครับเกม12ใช่ไหม
12ครับ
12กินกล่อมนะครับแลมบ้าบอกนะครับ
ก็ปล่อยไม่ได้ครับถ้าปล่อยราคาไม่ถึงก็เลยไม่ปล่อยแค่นั้นแหละ
<laughs> ถ้าไม่เข้าเส้นนี้ก็น่าจะกินได้แต่ว่าแลมบ้าไม่ออกเต็มนะครับ
พอไม่ได้กดดันไม่เหยียบเส้น
โอ้ลูกเสิร์ฟครับตัดหน้าขวาครับ โอ้โห
แค่นั้นแหละเต็มเมื่อไหร่ไม่กินไป
10-3นะครับนี่ฮะ
ก็ปล่อยไว้ทำไมครับแล้วก็
10-3นะครับเจอลูกขู่ กลายเป็นหมูไปเลยนะครับประภาเอาไปอีกแล้วครับนี่ครับ ปกติเวทไม่ต่างกันนะครับ
บ้าเส้นเลย
กินเต็มนะฮะ เหลือแต้มเดียวครับ
ก็มีคนรอกิน ไม่ต้องไปอ่านหลายแผลพี่แค่นั้นแหละแต่ก็ ถามไปเลยแค่นั้นแหละ
แลมบ้าว่าเซต3เลยนะครับถ้าจะแก้ครับ ฝั่งนู้นบอกว่าห้ามพูดนะครับจะแก้เซต3นะฮะ
เอาดีครับ
3-11ครับ เปิดทีเดียวหัวครับยกขึ้นมา ตีหัวไปหน้าซ้ายนะครับเอาออกอีก
เก้
เขามาแบบมั่นใจมากนะครับวันนี้ ตัดหน้าขวาอีกแล้วนะครับประภาสยังไงฮะ โดดเกี่ยวนะครับประภาส เกมรับดูเกมรับครับนี่ครับ สบายฮะ2 เซตรวดนะครับ
แม่เบอร์ตะกร้อจะดึงไม่ดึงไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเสิร์ฟดีแค่นั้นแหละตะกร้อ
เขาเตะอยู่